ขับรถค่ะ
ก็ห่วงเรื่องนี้ครับว่าเรื่องว่าพอท่านไปจากเมือง เพราะว่านโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลนี่เขาเรียกว่า clean up ใช่ไหม
ค่ะ
clean up คืออะไรนะฝนให้ทำอะไรนะ
ก็เขาเรียกว่าการทำความสะอาดหรือเปล่า
ดูแลตัวเองนะ
อา
ดูแลตัวเองให้ปลอดเชื้อ
ดูแลตัวเองใช่
นะตรวจ เอ ที เค ปลอดเชื้อ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางไปต่างจังหวัดอ่ะ
ระยะห่างด้วย
clean up ทำความสะอาดตัวเองพูดง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดไปเล่นสงกรานต์ไปหาญาติพี่น้องพอกลับไปเสร็จปั๊บไปอยู่กับพี่น้องสามวันสี่วัน
ค่ะ ค่ะ
สองวันสามวันสี่วันพอไปอยู่ด้วยกันปั๊บคุณสะอาดไปคุณไปรับเชื้อมาปะ
นั่นน่ะสิ
เพราะบางทีพี่น้องเนี่ยบ้านหลังหนึ่งเนี่ย
อยู่กันหลายคนน่ะ
อยู่กันหลายคนและมาจากต่างถิ่นต่างที่
ใช่
ถูกไหม
ทุกทิศทุกทางอะเนาะ
ใช่พอถึงเวลาเสร็จปั๊บเนี่ยนี่คุณจะต้องกลับบ้านแล้วใช่ไหมกลับเข้าเมืองใช่ไหมกลับไปที่ทำงานใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอกลับไปเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่คุณควรทำนะ
คือ
กักตัวฝน
กี่วันนะคะ?
ก็อย่างน้อยก็กักตัวสังเกตอาการว่าหลังจากกลับจากสงกรานต์บ้านคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเนี่ย
อ้อ ค่ะ
กลับมาถึงในเมืองก่อนจะไปทำงานกักตัวสังเกตอาการซะก่อนว่าเราเป็นอะไรไหมพอกลับมาถึงปั๊บนี่สิ่งแรกที่ควรทำนะ
ค่ะ เอ ที เค
เอ ที เค ดูซิ
เออ
ขึ้นสองขีดหรือเปล่า
แล้วบางคนเจอตกกะจายขึ้นมา สอง ขีดทำไง?
อ่าถ้าขึ้นสองขีดขึ้นมาปั๊บเนี่ยต้องอยู่บ้านเลยแหละนะติดต่อโรงพยาบาลเจอแจกจบเจอร้านขายยานะครับขอยาเจอแจกจบมานะครับนี่ต้องกักตัวถ้าบอกว่าถ้าตรวจแล้วไม่ติดเชื้อฝนไปทำงานเลยไหม
อ้อ ค่ะ ค่ะ ก็ต้องกักตัวกี่วันไหม หรือถ้าไม่ตรวจ
ถ้า ถ้าเราไม่มีปัญหากับที่ทำงาน
ค่ะ
นะเรากลับมาปั๊บตรวจ เอ ที เค ที่บ้าน
ค่ะ
นะครับสองขีดก็ต้องกักตัวเข้าระบบการรักษาแต่ถ้าเราไม่ติดโอเคเราค่อนข้างแน่ใจว่าปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ปลอดภัยแต่เราจะเราไปทำงานเลยไหมอย่าลืมนะ
อืม
เพื่อนที่บริษัทเรามีกันสองสามร้อยคนนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันไปคนนั้นบ้านอยู่เหนือคนนี้บ้านอยู่ใต้คนนี้อยู่ตะวันออก
ใต้คนหนึ่งไปตะวันออก ตะวันตก ไปกันทุกทิศทุกทาง
กลับมาร่วมโต๊ะห้องร่วมห้องทำงานนะนะ
แต่
เออแล้วมันจะติดมาไหมอ่ะเขาตรวจมาเปล่า
ค่ะ ไม่รู้อะ เราก็ไม่รู้
บริษัทว่าไงเจ้านายว่าไงเจ้านายผมว่าในช่วงกลับหลังสงกรานต์มาเนี่ยนะ
ต้องตรวจกันไหมทุกคนน่ะ?
เอ อเราตรวจกำชับว่าให้ตรวจ เอ ที เค กันทุกคนก่อนมาทำงานนะ
ค่ะ แสดงผลกัน
และถ้าเป็นไปได้ในระหว่างนี้งานของพวกเราเนี่ยสามารถทำงานที่บ้านได้เรา work from home ดีไหม
มี มีมาตรการ
นี่ราชการนี่ก็สั่งในท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีอ่ะ
เหรอคะ
ใช่ไหม
คือ work from home
ท่านก็สั่งเลยนะข้าราชการของท่านเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานอยู่บ้านนะ work from home อ่ะ
เหรอคะ
ที่เหลือแล้วค่อยมาทำงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการพี่น้องประชาชน
เขาบอกว่าให้ เหมาะ จัดสรรตามความเหมาะสม
ใช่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 เพราะไม่งั้นเนี่ยนะไม่เช่นนั้นเนี่ยทีมงานขึ้นกราฟมา
เนาะ อื มแต่ อะ ไปดูกราฟกัน
อืมใช่มีเส้นกราฟให้ดูเลยนะครับว่า
มีกราฟมายืนยันด้วย ค่ะ
หลังสงกรานต์เนี่ยวันที่สิบเก้าหลังสงกรานต์สิบเก้าเมษายนเนี่ยนะ
ค่ะ
เราไปกันทุกทิศทั่วไทยนะครับเรากลับมาอาจจะทำให้มีผู้ติดเชื้อกันถึงแสนคน
โอ้โฮ นี่คือการคาดการณ์ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
คาดการไว้ก่อนสงกรานต์ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาน่ะยังไม่เข้าเมษาเลยที่เขาคาดการไว้อะ
ค่ะ อ๋อ
ว่าสงกรานต์ปีนี้แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของประเทศไทยต่อการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะ
ค่ะ
นะครับช่วงมีนาเนี่ยติดเชื้อกันเยอะเลยนะช่วงปลายมีนาเนี่ยนะติดกันเยอะทีนี้พอมาถึงเมษาที่เขาห่วงก็คือช่วงสงกรานต์เพราะคนเดินทาง
ช่วงนี้แหละพีก ๆ นะคะ
เพราะไอ้ไอ้โรคระบาดเนี่ยที่มันระบาดระบาดทุกโรคที่เป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นในโลกนี้ฝนครับ
ค่ะ
มันเกิดขึ้นจากการเดินทางของมนุษย์
อืม
โรคระบาดบางอย่างเกิดขึ้นจากการเดินทางของสัตว์และไปแพร่เชื้ออย่างเช่นไข้หวัดนก
ค่ะ
นกมันก็เดินทางจากเหนือจากหนาวมาร้อน
ค่ะ
มันก็พาเชื้อมาด้วย
ค่ะ
โรคระบาดในโรคนี้ที่เกิดขึ้นทุกโรคเกิดขึ้นจากการเดินทางของมนุษย์
ค่ะ
ถ้ามนุษย์ไม่เดินทางโรคระบาดมันก็จะเป็นโรคเฉพาะถิ่น
ก็จะไม่เกิดกับพื้นที่อื่นๆ
สมัยโบราณนี่เกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหม
จากไหนคะ?
การทำสงคราม
อ๋อ
เพราะการทำสงครามเนี่ย
ต้องเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายอ๋อค่ะ
ต้องเคลื่อนย้ายหน่วยทหาร ถูกไหมหน่วยทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสมัยรัชกาลที่สองที่หกนะที่หกนะครั้งครั้งที่หนึ่งอ่ะเราก็ไปร่วมรบสงครามโลกที่ยุโรป
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็ส่งทหารไปรบแล้วก็เกิดไข้หวัดสเปน
อ๋อ ค่ะ
เมื่อร้อยปีที่แล้ว สองพันสี่ร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด
สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด
เกิดไข้หวัดสเปน
อ
ระบาดที่ค่ายทหารที่ฝรั่งเศส
ืม ค่ะ
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วพอสงครามโลกสงบปั๊บ
ค่ะ
ทหารก็กลับประเทศบ้านใครบ้านมันประเทศใครประเทศมันกลับมาประเทศไทยก็พาเชื้อไข้หวัดสเปนมาประเทศไทยแล้วคนตายกันตั้งเป็นล้านเหมือนกันนะ
โอ้โฮ ค่ะ
ตอนตอนเมื่อร้อยปีที่แล้วนะมันเกิดขึ้นจากการเดินทางแล้วสองเกิดขึ้นจากการเดินเรือ
เดินเรือเหรอคะ?
สมัยโบราณนี่เขาเดินเรือค้าขายไง
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เดินเรือค้าขายคนในเรือเจ็บป่วยพอมันขึ้นฝั่งจากประเทศหนึ่งก็เอาโรคจากประเทศนู้นมาสู่ประเทศนี้มันก็ไปต่อ
อื มค่ะ
หรือแม้กระทั่งสัตว์
ค่ะ
สัตว์บางชนิดเนี่ยที่เป็นสัตว์สัตว์มีพิษหรือสัตว์ที่เป็นพาหนะของโรคอย่างเช่นแมลงสาบอย่างเงี้ย
อืม
บางทีมันมากับสินค้า
อืม
จริงไหม
มากับเรือขนส่งสินค้า
มากับเรือขนส่งสินค้า
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นพอสินค้าถูกยกลงขึ้นจากเรือนะครับมานี่ไอสัตว์พวกนี้ก็มาติดมาด้วยแล้วก็เข้าเมืองเข้าประเทศเขาแล้วก็กลายเป็นแพร่ระบาดออกไป
เป็นแพร่เชื้ออีก ไปอีกเมืองหนึ่งเลย
ใช
อ่ืม
เพราะสัตว์บางชนิดเนี่ยมันเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นแต่เพราะการขนส่งการเดินทางการเชื่อมโยงปัจจุบันนี้การเคลื่อนส่งทางอากาศ
ค่ะ ค่ะ ก็มาทางอากาศ
มาทางอากาศเห็นไหมนกก็มาทางอากาศเครื่องบินก็มาทางอากาศ
อื้อฮือ ก็ตามรูปแบบ ของคมนาคมแต่ละรุ่นแต่ละสมัย
อ่าสมัยโบราณก็เดินเดินทางโดยเรือ
ค่ะ
เรือสินค้าใช่ไหมเนี่ยมันทำให้เกิดการแพร่ระบาดเพราะงั้นพอมาถึงยุคนี้เราก็เดินทางนะครับระหว่างเมืองกับเมืองระหว่างจังหวัดกับชนบท
ค่ะ ค่ะ
กลับเข้าสู่เมืองก็พาโรคไปพาโรคกลับ
ค่ะ
แล้วก็แพร่กันต่อไป
อืม
เราก็ต้องรู้เท่ารู้ทัน
ค่ะ
อืม
ก็อย่างที่พี่ถนอมบอกนะว่า มีการคาดการณ์นะ เราก็ต้องระวังอย่างวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเป็นวันช่วงท้ายของวันหยุดก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ดีเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าคุณหมอเขาก็ย้ำเตือนแล้วว่าคาดว่าจะเห็นตัวเลขเนี่ยติดเชื้ออยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน รายต่อวันด้วย
เป็นไปได้นะเป็นเธอว่าเป็นไปได้ไหม
ก็โหที่เรานับกันเนี่ยทั้งตัวเลขทั้ง เอ ที เค บวกกันก็ ห้าหมื่น แล้ว เนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่รายวันน่ะนะ
อันนี้พูดจากข้อเท็จจริงนะ พูดจากข้อเท็จจริง
รายวันนะห้าหมื่นอยู่แล้ว
รายวันที่ก่อนหน้านี้เรารายงานกันทุกวันทุกวันอยู่แล้วอะ
แล้วมาเพิ่มความเสี่ยงเกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวเดินทางช่วงสงกรานต์
เนาะ ใช
มันก็เป็นไปได้ที่จะเป็นหลักแสน
่ ใช
ก็ไปดูประเทศเกาหลีใต้สิ
่ ค่ะ อุ๊ย เกาหลีใต้ก็ทั้ง
ญี่ปุ่นก็เป็นแสนก่อนหน้านี้เกาหลีใต้เนี่ยถึงหกแสนกว่ากว่าจะลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะเพราะเนี่ยเป็นช่วงเวลา
ค่ะ อืม